ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมเนื้อหาวิดีโอ PUBG แบบภาคไทยและซับไทยได้ก่อนใคร ที่นี่ที่เดียว ความเดิมตอนที่แล้วของ PUBG ดูสิเกาะแซนฮอกที่สวยงามแห่งนี้เต็มไปด้วยแหล่งชุมชนพื้นเมือง พื้นที่ป่าเขียวอันอุดมสมบูรณ์และทิวทัศน์มากมายให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมกัน ดูอย่างตอนนี้สิ มีนักท่องเที่ยวขับตุ๊กชายสุดคลาสสิกออกท่องเที่ยวกินลมชมวิวอย่างสบายใจ เกาะแซนฮอกไม่ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเดียว แต่เป็นสนามรบเหมือนที่อื่นๆที่ต้องปรับปรุงและพัฒนาอยู่เสมอ เพราะกฎกติกาของสนามรบต้องถูกพัฒนาให้การแข่งขันดูน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้น ตั้งแต่บังเกอร์ลับและพื้นที่ของเอรันเกลที่เสียหายจากสงคราม ไปจนถึงสนามแข่งอาลาโมเตวามอสบนมิรามาสวนสนุกไดโนแลนด์ของวิเคนดิและทะเลสาบน้ำแข็ง ไปจนถึงแบล็กโซนของคาราคิน มีสนามรบที่หลากหลายให้ทุกคนได้สนุกกัน บางสนามรบมีความพิเศษอีกด้วย เครื่องยิงจรวดและระเบิดยึดติด ใช้ระเบิดเพื่อทำลายกำแพงที่เปราะบางบนคาราคิน อู้ ระวังลั่นเข้าหน้าเพื่อนตัวเองเข้าล่ะ มอเตอร์ไกลเดอร์ในเอเรนเกลและมิรามาบินทะยานเปิดโลกสนามรบจากมุมสูง อย่าลืมใช้ปืนโมซินนาแกนบนวิเคนดิด้วยล่ะ ก่อนจะขึ้นรถไฟสายสุดพิเศษ ตู้ขายสินค้าที่มีไอเทม boost ให้ในมิรามาและคุณยังซิ่งอวดสาวด้วยมิราโดสีทองสุดเฉียบได้ สาวมิราโดนั้นโก้จริงๆ แต่อย่าซิ่งเพลินจนเหยียบกับดักหนามล่ะ จำช่วงก่อนที่จะกระโดดจับขอบกำแพงได้ไหม ก่อนที่จะได้รับอนุญาตใช้ในกฎทางการ ที่กำลังหนี Blue Zone และกระโดดจับขอบ แต่ว่าตอนนั้นมันก็ผิดกฎนั่นแหละ superhero landing ต้องเจ็บมากแน่ๆ หลังจากนั้นการ free running และกระโดดจับขอบไม่ผิดกฎแล้วทำให้สนามรบการแข่งขันมีความตื่นเต้นเพิ่มขึ้นอย่างมาก การอัปเดตอาวุธ มีการปรับปรุงอาวุธครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อให้การแข่งขันสดใหม่สนุกอยู่เสมอ เรามาดูสองคนนี้กัน ฮัลโหล พวกคุณใช้อาวุธปืนอะไรกันอยู่ อ๋อ นั่นเป็นอาวุธที่ดีเลย แต่คุณยังใช้ประโยชน์มันได้ไม่เต็มที่ อ่ะ ลองติดท้ายปืน M16 ของคุณดู อ่ะ ติด red dot บนไมโครอูซี่ของคุณดู และการติดตั้งอุปกรณ์เสริมที่ง่ายขึ้น ที่สามารถติดตั้งได้โดยอัตโนมัติเพียงแค่คุณเก็บมัน ที่สามารถสับเปลี่ยนกับอาวุธใหม่ที่เก็บได้อย่างรวดเร็ว ว้าว ขอบคุณครับ อ่ะ ไปบวกกันได้แล้ว ปรับปรุงการฝึกซ้อมและการสื่อสารที่อาจจะต้องใช้เวลานานสักหน่อยในแคมป์แจ็คเกิลสุดยอดสนามฝึกของเราแหล่งเรียนรู้วิธีการใช้อาวุธและอุปกรณ์เสริมได้ถูกต้องรวมไปถึงทักษะด้านอื่นๆในสนามรบ แต่สำหรับใครที่ชอบซ้อมกับเป้าที่มีชีวิตมากกว่าโหมด arcade มีวิธีให้คุณเล่นที่แตกต่างกัน team deathmatch ที่แฟนๆชื่นชอบ การสื่อสารในสนามรบคือสิ่งสำคัญ เราจึงอยากให้มันใช้งานง่ายขึ้นในการคุยแผนกันระหว่างทีมถึงแม้จะต่างภาษากัน ping จุดและการทำเครื่องหมายทำให้สื่อสารได้ง่ายและรวดเร็วระหว่างเพื่อนร่วมทีม ว่าคุณต้องการอะไร เสบียงพิเศษมาถึงแล้ว ถ้านึกถึงเสบียงที่ดีที่สุดในสนามรบ แค่ให้ส่งสัญญาณพลุออกไป care package พิเศษจะถูกส่งมา เป็นลังอาวุธและอุปกรณ์พิเศษ ไม่ก็พาหนะรถถัง BRDM2 หุ้มเกราะสะเทินน้ำสะเทินบก นี่คุณทิ้งของดีๆแบบนี้ไว้ไม่ได้นะ ก่อนหน้านี้ถังน้ำมันนั้นจะเติมเชื้อเพลิงพาหนะได้เท่านั้น แต่ตอนนี้สามารถใช้เป็นกับดักระเบิดและจุดไฟให้ระเบิดได้ นั่นไงศัตรูมาแล้ว รอกินเหยื่อแล้วก็บูม แถมยังมีอาวุธที่ใช้จัดการกับพวกซุ่มอยู่ในอาคารได้อีกด้วย แค่ใช้ระเบิด C4 ก็สามารถทำให้กลายเป็นโกโก้ครันช์ได้แล้ว เป็นเรื่องง่ายที่แม้แต่เด็กตัวเล็กก็จัดการได้ และสนุกสุดมันกันได้ทั้งปาร์ตี้ ระบบที่พัฒนาใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการวัดฝีมือว่าตัวเองเจ๋งเฉียบแค่ไหน ความชำนาญการเอาชีวิตรอด ความชำนาญอาวุธ และโหมดจัดอันดับใหม่ทุกอย่างเรามีให้ และทำให้คุณนั้นฉายแสงได้ ตอนนี้มีรางวัลพิเศษสำหรับโหมดจัดอันดับอีกด้วย ที่คุณจะหาจากที่ไหนไม่ได้ไต่อันดับขึ้นมา ของรางวัลพิเศษนี้รอคุณอยู่ และนี่แหละคือสนามรบของพวกเราที่ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องแผนที่แซนฮอกที่ได้รับการปรับปรุงเป็นอย่างดีในซีซั่น 8 นี้ จับตารอ loot truck เข้าทางมาให้ดี และระเบิดล่อจะมีผลต่อการเล่นมากขึ้น พร้อมเรื่องราวของกลุ่มแซนฮอกโฟตำนานที่กำลังจะถูกเปิดเผยออกมาเร็วๆนี้ แต่ตอนนี้มาโดดร่มและสนุกสนานกับเนื้อหาทั้งหมดที่ PUBG มอบให้ และพบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณที่ติดตามและสนับสนุนมาตลอด
อัปเดตใหม่ซีซั่น8 แซนฮอกโฉมใหม่ โดดมาร่วมมันส์ได้แล้ววันนี้